ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ นี่คือเรื่องราวสุดหลอนในโลก Minecraft กับกฎการดูหนังคนเดียวหลังเที่ยงคืน คำเตือนก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิป เนื้อหาในเรื่องนี้ทั้งหมดเป็นการแต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาแต่ประสงค์ร้ายใคร ถ้าทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วก็เชิญเข้าไปรับชมคลิปได้เลย อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยณหมู่บ้านในชนบทแห่งหนึ่ง ตอนนี้ผมกำลังนั่งกินไก่ KFC อยู่ในร้านที่เพิ่งจะเปิดใหม่ได้ไม่กี่วัน แต่ผมก็บังเอิญได้ยินผู้ใหญ่คุยกันว่า อีกไม่กี่เดือนจะมีโรงหนังเข้ามาเปิดใหม่ในหมู่บ้านของเรา ตอนแรกผมเองก็สงสัยเหมือนกันนะว่าจะมาสร้างตรงไหนของหมู่บ้าน เพราะหมู่บ้านของเราไม่ค่อยจะมีพื้นที่ให้ก่อสร้างอะไรได้อีกแล้ว แต่พอผมตั้งใจฟังพวกผู้ใหญ่คุยกัน เหมือนกับว่าทางหมู่บ้านจะสั่งให้ทุบคุกของหมู่บ้านที่ไม่ได้ใช้แล้วทิ้ง แล้วสร้างเป็นโรงหนังทับแทนที่ขึ้นมาในหัวของผมก็คิดว่ามันก็น่าจะพอเป็นไปได้ เพราะคุกของหมู่บ้านของเรามีขนาดที่ใหญ่เอามากๆ ผมแอบดีใจสุดๆที่ผมรู้ข่าวนี้ เพราะว่าเวลาผมจะไปดูหนัง ผมจะต้องนั่งรถออกไปที่หน้าหมู่บ้าน แล้วก็ต้องคอยต่อรถเข้าไปในเมืองอีก กว่าผมจะไปถึงโรงหนังก็ใช้เวลาตั้งหลายชั่วโมง แถมยังเสียค่าเดินทางตั้งหลายบาทอีก ผมจะตั้งหน้าตั้งตารอเลยแหละถ้าเกิดว่าหมู่บ้านของเรามีโรงหนังเข้าจริงๆ เวลา3 เดือนผ่านไป ขณะที่ผมกำลังทำงานเก็บพืชผักให้กับเถ้าแก่อยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศว่า
สวัสดีครับพี่น้องในหมู่บ้านของเรา วันนี้ผู้ใหญ่บ้านมีข่าวดีจะมาบอก วันพรุ่งนี้หมู่บ้านของเราจะมีโรงหนังเป็นของตัวเองแล้ว พรุ่งนี้โรงหนังจะเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 3ใครที่อยากอุดหนุนโรงหนังของหมู่บ้านแล้วล่ะก็ฝากพี่น้องคนในหมู่บ้านมาดูกันเยอะๆล่ะ
สิ้นเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศ ผมตื่นเต้นเอามากๆที่ในพรุ่งนี้ ผมจะได้ดูหนังแล้ว และไม่ต้องเสียเวลาเดินทางกับเสียเงินค่าเดินทางด้วยอ้อผมขอโทษที่ผมแนะนำตัวช้า ผมมีชื่อว่ากรณ์อายุ 25 ปีบริบูรณ์ แล้วตอนนี้ผมก็กำลังทำงานเก็บผักให้กับเถ้าแก่บ้านหลังนี้อยู่ รายได้ก็ค่อนข้างโอเคเลยแหละ วันละตั้ง 450 ทุกๆสิ้นเดือนผมก็มักจะออกไปเที่ยวดูหนังในตัวเมืองเป็นประจำ ชีวิตของผมในตอนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ผมเป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายในชีวิตขนาดนั้น หลังจากนั้นผมก็ทำงานจนไปถึงตอนเย็น พอเสร็จงานผมก็กำลังจะเดินไปบอกเถ้าแก่ว่าจะกลับบ้านแล้วนะ แล้วก็ว่าจะขอลางานมาพรุ่งนี้ด้วย เพราะผมอยากจะไปดูหนัง แต่เถ้าแก่เขาก็ดันเดินออกมาผมแทน และเขาก็พูดว่า
ก่อนพรุ่งนี้มีโอทีให้ทำนะ พอดีคนงานของเถ้าแก่เขาจะลาไปดูหนังวันพรุ่งนี้กันหมดแล้ว ตอนนี้เถ้าแก่ไม่เหลือคนงานเลย ยังไงช่วยกันหน่อยนะ เถ้าแก่ก็รู้ว่ากรเองก็อยากไปดูหนังเหมือนกับคนอื่นเขา แต่ตอนนี้ไม่มีคนงานเหลือแล้วจริงๆน่ะ งั้นเอางี้ดีไหม พรุ่งนี้เถ้าแก่ให้โบนัส1,000 บาทเลย เข้างาน10 โมงเลิก3 ทุ่มโอเคไหมกร
พอผมได้ยินแบบนั้น ผมก็แอบเสียใจเล็กน้อย เพราะพรุ่งนี้ผมอุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตารอไปดูหนังอยู่แท้ๆ ไหนๆเถ้าแก่ก็ไม่เหลือคนงานแล้ว ผมเลยตัดสินใจช่วยเถ้าแก่ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูหนังรอบดึกเอาก็ได้ พอผมตอบรับเถ้าแก่ไปแบบนั้น เถ้าแก่แกก็ดีใจมาก หลังจากนั้นแกก็เดินเข้าบ้านไป ผมเลยรีบเดินไปขึ้นรถเตรียมเดินทางจะกลับบ้าน พอผมกลับมาถึงบ้านผมก็รีบเข้าไปอาบน้ำก่อนเลยเป็นอันดับแรกเพราะเนื้อตัวของผมตอนนี้มันเหนียวเหนอะเอามากๆ พอผมอาบน้ำเสร็จผมก็รีบขึ้นบ้านไปนอนทันทีเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะต้องทำงานแต่เช้าแถมยังจะต้องทำโอทีจนถึง3 ทุ่มด้วย พอรุ่งเช้ามาถึงผมก็รีบขับรถไปที่ฟาร์มของเถ้าแก่ทันทีระหว่างทางผมก็เห็นรถจำนวนหลายร้อยคันกำลังมุ่งหน้าตรงไปที่โรงหนังจำนวนมากผมแอบตกใจสุดๆทำไมถึงมีคนไปดูหนังเยอะกันขนาดนี้นะในใจผมก็อยากไปดูหนังกับเขาบ้างแต่จะให้ทำไงได้ล่ะเราก็รับปากกับเถ้าแก่ไว้แล้วด้วยพอผมมาถึงฟาร์มของเถ้าแก่ผมก็รีบนำรถไปจอดและมาทำงานเก็บพืชผักของผมต่อแต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมวันนี้เวลามันถึงผ่านไปช้ามากๆผมรู้สึกว่าผมทำงานไปตั้งนานแล้วแต่พอดูเวลาอีกทีนี่มันเพิ่งจะเที่ยงเองสงสัยว่าผมคงจะอยากดูหนังไปหน่อยเลยทำให้รู้สึกเวลาเดินช้าแบบนี้ และแล้วเวลาเลิกงานของผมก็ใกล้จะมาถึงแล้วตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่ม50 ผมคิดว่าจะเดินไปบอกเถ้าแก่ว่าผมจะกลับบ้านแล้วนะพอผมนึกขึ้นได้ผมก็รีบเดินไปหาเถ้าแก่ทันทีและผมก็พูดว่าผมจะกลับบ้านแล้วนะเถ้าแก่พอเถ้าแก่ได้ยินแบบนั้นแกก็เดินตรงมาหาผมพร้อมกับยื่นเงินแบงค์พันมาให้แล้วก็ตบไหล่ขอบคุณผมไป2 ทีผมรีบบอกกับเถ้าแก่ว่าไม่เป็นไรผมยินดีช่วยผมขอตัวก่อนนะผมจะรีบไปดูหนังแต่พอผมกำลังจะก้าวเท้าออกจากบ้านเถ้าแก่เถ้าแก่ก็พูดขึ้นมาว่า
อายุ25ปีแล้วปีนี้ก็ระวังระวังหน่อยนะกร
พอผมได้ยินแบบนั้นผมแอบเสียวสันหลังขึ้นมานิดหน่อยเลยนะเนี่ยแต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะผมจะรีบไปดูหนังแล้วเดี๋ยวมันจะดึกไปมากกว่านี้ผมก็รีบวิ่งไปขึ้นรถและขับมุ่งหน้าตรงไปที่โรงหนังท้ายหมู่บ้านทันที พอผมมาถึงผมก็รีบนำรถไปจอดไว้ที่ลานจอดรถและหลังจากนั้นผมก็รีบเดินเข้าไปในโรงหนังทันทีแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าทำไมผมถึงไม่เห็นคนอื่นเลยแม้แต่คนเดียวแต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรเขาอาจจะกลับบ้านกันไปหมดแล้วก็ได้พอผมเข้ามาผมก็ยืนอึ้งกับการตกแต่งสถานที่อยู่พักใหญ่ผมรู้สึกเหมือนมีห้างเล็กๆมาตั้งอยู่ในหมู่บ้านยังไงก็ไม่รู้ผมรู้สึกตื่นเต้นสุดๆดูเหมือนว่าชั้นหนึ่งจะเป็นที่ขายป๊อปคอร์นนะพอผมเห็นแบบนั้นผมก็รีบเดินเข้าไปสั่งทันทีสวัสดีครับผมขอป๊อปคอร์นกับน้ำโค้ก1ชุด
สวัสดีครับ รับเป็นรสชีสหรือรสปาปริก้าดีครับ พอดีวันนี้รสหวานกับรสเค็มหมดแล้วครับลูกค้า
เอาเป็นรสปาปริก้าก็ได้ครับไม่นานพนักงานเขาก็ยื่นป๊อปคอร์นกับน้ำโค้กมาให้ผมหลังจากนั้นผมก็ขึ้นไปที่ชั้น2พอผมมาถึงผมก็รีบเดินไปเลือกหนังที่ผมจะดูมันมีหนังหลายเรื่องเลยที่ผมอยากจะดูผมเป็นคนชอบดูหนังผีมากๆแต่ผมยังได้ดูจักรวาลหนังกฎแปลกๆยังไม่หมดเลยวันนี้ผมขอเลือกเป็นกฎแปลกๆของการเป็นพนักงาน KFC ก็แล้วกันดูเหมือนว่ามันจะเพิ่งเข้ามาใหม่พอเลือกหนังที่จะดูได้แล้วผมก็รีบเดินไปหาพนักงานขายตั๋ว ผมบอกเขาว่าผมจะดูหนังเรื่องนี้เขาก็โอเคและยื่นตั๋วหนังให้กับผมมาหลังจากนั้นผมก็จ่ายเงินให้เขาไป และพนักงานก็พูดกับผมขึ้นมาว่าดูหนังให้สนุกนะครับหลังจากที่ผมได้ตัวหนังมาแล้วตัวหนังมันบอกว่าอยู่โรง3รอบฉายคือ 3 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนดูเหมือนว่าจะจบตอนเที่ยงคืนพอดีพอผมเห็นแบบนั้นผมก็รีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูว่ากี่โมงแล้วตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่ม 25 นาทีแล้วหนังก็ใกล้จะฉายเข้ามาทุกทีทุกทีพอผมเห็นแบบนั้นผมก็รีบวิ่งเข้าไปข้างในพอผมเข้ามาผมก็เจอพนักงานเก็บตั๋วอยู่ข้างหน้าผมได้ยื่นตั๋วหนังให้กับเขาหลังจากนั้นเขาก็ปล่อยผมเข้าไปข้างในแต่ก่อนที่ผมจะเดินเข้าไปในโรงที่3ผมก็ได้ยินเสียงพนักงานพูดตามหลังขึ้นมาว่ารบกวนคุณลูกค้าทำตามกฎการดูหนังของที่นี่อย่างเคร่งครัดด้วยนะครับขอบคุณครับพอเขาพูดจบผมก็ได้พยักหน้าแล้วก็เดินไปที่โรงที่3พอถึงผมก็รีบเดินเข้าไปข้างในทันทีที่นี่เขาสร้างได้เหมือนกับโรงหนังในห้างเลยมันอลังการสุดๆแต่แอร์นี่เขาปรับกี่องศากันนะทำไมมันถึงหนาวจังพอผมเข้ามาแล้วผมก็รีบเดินเข้าไปหาที่นั่งของผมที่นั่งของผมหมายเลข B5 พอผมหาเจอผมก็รีบนั่งลงและเตรียมดูหนังทันทีผมตื่นเต้นสุดๆเลยตอนนี้ด้วยความที่ผมมัวแต่ตื่นเต้นผมกลับลืมมองไปเลยว่าตั้งแต่ที่ผมได้ก้าวเท้าเข้ามาในโรงหนังแห่งนี้ผมไม่ได้เห็นลูกค้าคนอื่นเลยแม้แต่คนเดียวจู่ๆความเงียบในโรงหนังก็ทำให้ผมตั้งสติขึ้นมาได้บรรยากาศที่นี่มันวังเวงสุดๆเหมือนกับว่าผมกำลังนั่งอยู่ในป่าช้าไม่มีผิดทันใดนั้นจอมอนิเตอร์ของโรงหนังมันก็เริ่มฉายมันขึ้นหน้าโปสเตอร์อะไรก็ไม่รู้เหมือนว่าจะเป็นโฆษณาอะไรสักอย่างเอ๊ะเดี๋ยวนะหรือว่า HonkaiStarRail เกมแนว RPG Fantasy ตะลุยกาแล็กซี่ multi-platform ใหม่จาก HoYoverse เดินทางไปยังดวงดาวต่างๆในจักรวาลฐานะผู้บุกเบิกที่จะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์ใหม่ในโลกกึ่งเปิดที่สมบูรณ์แบบค้นหาสมบัติไขปริศนาสำรวจเรื่องราวของ NPC และเปิดเผยความลับของโลกต่างๆเนื้อหามากมายกำลังรอให้คุณไปสำรวจอยู่และในตอนนี้ตัวเกมได้เปิดให้เล่นผ่านเครื่อง PlayStation 5 ได้แล้วสามารถดาวน์โหลดเกมผ่าน PlayStation Store แล้วไปเล่นกันได้เลยอัปเดต 1.4 นี้ได้มีการเพิ่มตัวละคร limited ระดับ 5 ดาวอย่างจินหลิวเข้ามาอีกด้วยตัวละครจินหลิวเป็นตัวละครผู้หญิงที่ดูสุขุมเย็นชาราวกับน้ำแข็งแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะที่เธอคนนี้ดูสวยมากๆนี่ขนาดปิดตาอยู่นะเนี่ยและยังมีกิจกรรมพิเศษแนวรบอิเทเลียมโดยสามารถนำ monster ที่ชื่นชอบมาทำการประลองระหว่างกันได้อัปเดตนี้ยังมาพร้อมกับพื้นที่ใหม่อีก2แห่งได้แก่ Pillar of Creation กับ Own Weapon Testing Ground รอให้คุณได้ไปสำรวจอยู่แถมว่าฟรี10 ครั้งเมื่อล็อกอินครบ7วันจะได้รับ Star Rail Special Pass ไปเลย10ใบและสุดท้ายทางเกมยังแจกโค้ด limited ด้านล่างเพื่อรับ50 Stellar Jade ไปฟรีอีกด้วยตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่26 ตุลาไม่โหลดไม่ได้แล้วหลังจากที่ผมดูโฆษณาจบอยู่ๆมันก็มีข้อความอะไรไม่รู้ปรากฏขึ้นบนหน้าจอตรงหน้าของผมข้อความนั้นมันเขียนไว้ว่า คำเตือนกรุณาทำตามกฎของโรงหนังนี้อย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะว่าถ้าหากคุณอยู่ในโรงหนังนี้คนเดียวแล้วก็จงตั้งใจทำตามกฎให้ดี กฎการดูหนังคนเดียวหลังเที่ยงคืน กฎข้อที่ 1แต่หากว่าคุณเห็นคำเตือนแปลกๆปรากฏขึ้นบนหน้าจอมอนิเตอร์โรงหนังแล้วล่ะก็จงตั้งสติให้ดี สาเหตุที่คุณไม่เห็นใครสักคนในโรงหนังนี้ก็เพราะว่าณตอนนี้คุณกำลังอยู่ระหว่างโลกคนเป็นและคนตาย หรือจะให้พูดง่ายๆก็คือตอนนี้ขาของคุณข้างหนึ่งกำลังอยู่ในโลกคนเป็น และขาอีกข้างของคุณก็กำลังอยู่ในโลกคนตาย ถ้าคุณก้าวผิดแม้แต่ก้าวเดียวแล้วก็ คุณก็อาจจะก้าวเข้าไปในโลกคนตายเต็มสองขาเลยก็ได้ และหลังจากนั้นคุณก็จะไม่ได้กลับออกไปอีกเลย ฉะนั้นคุณจะต้องตั้งใจฟังที่ผมจะพูดต่อไปนี้ให้ดี ถ้าเกิดว่าคุณอยากกลับไปสู่โลกคนเป็นอีกรอบแล้วล่ะก็ คุณจะต้องทำตามกฎต่อไปนี้อย่างเคร่งครัดจนกว่าหนังจะจบ ระหว่างที่หนังกำลังเล่น คุณห้ามลุกออกจากเก้าอี้ตัวที่คุณกำลังนั่งอยู่เด็ดขาด สายตาของคุณตอนนี้อาจจะคิดว่าโรงหนังนี้ไม่มีใคร แต่จริงๆแล้วมีวิญญาณภูตผีมากมายกำลังนั่งดูหนังอยู่กับคุณ คุณจะต้องทำเนียนนั่งดูหนังให้จบเหมือนกับพวกเขา อย่าทำตัวให้เป็นเป้าสายตาโดยเด็ดขาด เพราะว่ามันไม่ดีแน่ ถ้าเกิดผีพวกนั้นรู้ว่าคุณยังไม่ตาย แล้วบังเอิญหลงเข้ามาในโลกของพวกเขา สิ่งแรกที่พวกเขาจะทำเมื่อรู้ว่าคุณหลงเข้ามา คือพวกมันจะแห่กันเข้ามาหาคุณพร้อมๆกันเหมือนกับซอมบี้ และหลังจากนั้นผีพวกนี้มันก็จะรุมกัดกินวิญญาณของคุณไปจนหมด ทางเราไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นเลย เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณเชื่อใจกฎที่ผมกำลังจะบอกต่อไปนี้ด้วย แล้วก็อีกอย่างไม่ได้มีบ่อยหรอกนะที่จะมีคนหลงเข้ามาในโลกคนตาย โดยส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะมีแค่พวกอายุเท่าๆคุณนี่แหละ ถึงจะหลงเข้ามาในนี้ได้ หรือถ้าให้ผมแนะนำวัยเบญจเพสแบบคุณไม่ควรออกจากบ้านตอนกลางคืนโดยเด็ดขาด เพราะคุณอาจจะหลงเข้าไปที่อื่นโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยก็ได้ กฎข้อที่ 2 เมื่อหนังเริ่มฉายแล้ว คุณอาจจะได้กลิ่นอันไม่พึงประสงค์ มันเป็นกลิ่นที่เหม็นเอามากๆราวกับว่ามีกองซากศพอยู่ในโรงหนังนี้เป็นจำนวนมาก สาเหตุก็เพราะว่าพวกวิญญาณผีเร่ร่อนกำลังทยอยเดินเข้ามาในโรงหนังกันแล้ว คุณจะต้องอดทนกับกลิ่นนี้ให้ได้ อย่าแสดงท่าทางไม่พอใจหรือทำท่าว่ากำลังเหม็นโดยเด็ดขาด เพราะไม่อย่างนั้นพวกมันอาจสงสัยว่าคุณไม่ใช่ผีเหมือนกับพวกมัน ถ้าเป็นแบบนั้นมันไม่ดีแน่ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทนกลิ่นเหม็นซากศพนี้ให้ได้ ไม่นานจมูกของคุณก็คงจะปรับตัวกับกลิ่นพวกนี้ได้ และคุณก็จะค่อยๆหายเหม็นไปเอง อดทนเข้าไว้ล่ะ กฎข้อที่ 3 คุณควรระวังเรื่องการใช้เสียงในโรงหนังไว้ให้ดี ระหว่างที่คุณกำลังดูหนังอยู่นั้น ห้ามส่งเสียงดังออกมาแม้แต่นิดเดียวโดยเด็ดขาด เพราะพวกวิญญาณส่วนใหญ่มันไม่สามารถทำให้เกิดเสียงอะไรขึ้นมาเองได้ มันเลยจะรู้ถึงการมีอยู่ของคุณได้ทันทีหากคุณส่งเสียงออกมา ถ้าคุณมีมือถือก็ควรรีบปิดมันซะ เราไม่อยากให้คุณตกเป็นเป้าสายตาของวิญญาณพวกนั้น กฎข้อที่ 4 ในบางครั้งคุณจะรู้สึกได้ว่ามีคนจำนวนมากกำลังจ้องมาที่คุณ อย่าเพิ่งตกใจ ตั้งสติเอาไว้ก่อน ตอนนี้พวกมันกำลังสงสัยว่าคุณเป็นพวกเดียวกับมันหรือเปล่า ให้คุณพยายามทำหน้านิ่งๆเหมือนกับศพเข้าไว้ และห้ามกระดุกกระดิกเด็ดขาด ให้คุณมองไปที่หน้าจอมอนิเตอร์หนังไปเรื่อยๆ จนกว่าพวกนั้นจะเลิกสนใจคุณ มันอาจจะใช้เวลานานสักหน่อย แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดแล้วล่ะก็ พวกนั้นมันก็จะเลิกสนใจคุณเอง กฎข้อที่ 5 ระหว่างที่คุณกำลังดูหนังอยู่นั้น ถ้าเกิดคุณสังเกตเห็นผีที่ตัวขาดครึ่งอยู่ภายในโรงหนังแล้วล่ะก็จงตั้งสติเอาไว้ให้ดี เธอคือคนที่จะเข้ามาตรวจลูกค้าภายในโรงหนังว่าเป็นผีจริงหรือเปล่า ไม่ต้องตกใจ ถ้าเกิดคุณทำตามคำแนะนำของเราแล้วล่ะก็ คุณก็จะผ่านกฎข้อนี้ไปได้ เมื่อคุณเห็นเธอแล้ว ให้คุณเตรียมป๊อปคอร์นที่คุณซื้อเข้ามาเอาไว้ หวังว่าคุณจะไม่กินมันหมดซะก่อนล่ะ เธอจะเดินเช็คตั้งแต่แถวล่างจนมาถึงแถวบน ถ้าหากว่าเธอเดินมาถึงเก้าอี้ของคุณแล้วล่ะก็ ให้คุณยื่นป๊อปคอร์นให้เธอไปหนึ่งถัง ถ้าหากว่ามันเหลือเยอะมากพอ เธอก็จะปล่อยคุณไป แต่ถ้าเกิดมันเหลือน้อยแล้วล่ะก็ เราก็ขอแสดงความเสียใจด้วย คุณน่าจะไม่ได้กลับสู่โลกคนเป็นอีกแล้ว ลาก่อน กฎข้อที่ 6 ระหว่างที่คุณกำลังดูหนังอยู่ช่วงกลางๆเรื่องนั้น คุณอาจจะเห็นชายร่างสูงใหญ่แต่ไม่มีหน้าเดินเข้ามาในโรงหนัง เขาจะเข้ามาตรวจเช็คความเรียบร้อยว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เมื่อก่อนเขาเคยเป็นยามอยู่ที่นี่ แต่ดันเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตซะก่อน วิญญาณของเขาเลยไม่ยอมไปไหน และมาทำงานที่นี่ทุกวัน สิ่งที่คุณจะต้องทำหากเห็นผีตัวนี้ ให้คุณลุกออกจากเก้าอี้ และเดินตรงไปหาผีตัวนั้น หลังจากนั้นให้คุณยื่นแบงค์อะไรก็ได้ให้เขาไป คืนนั้นเขาจะไม่ทำอะไรคุณ แต่ระหว่างที่เดินไปหรือระหว่างที่กำลังยื่นเงินให้กับเขา ห้ามมองหน้าเขาโดยเด็ดขาด เพราะว่าคุณอาจจะตกใจและเผลอกรีดร้องเสียงดังออกมาโดยที่ไม่รู้ตัว เราไม่อยากให้เป็นแบบนั้น เพราะคุณอุตส่าห์ผ่านกฎต่างๆมาได้ตั้งหลายข้อแล้ว เราอยากให้คุณมีชีวิตรอดกลับออกไปให้ได้ กฎข้อที่ 7 ช่วงท้ายๆของการดูหนัง คุณอาจจะเห็นชายที่เลือดไหลท่วมห้อยหัวลงมาจากเพดานของโรงหนัง เมื่อก่อนเคยมีเหตุการณ์สยองขวัญเกิดขึ้นที่นี่ เคยมีคนนำศพของใครก็ไม่รู้มาทิ้งไว้ข้างบนเพดานของโรงหนัง ช่วง 1-3 วันแรก ไม่มีใครเอะใจอะไร แต่พอหลังจากนั้นมันก็เริ่มส่งกลิ่นเหม็นออกมา เลยทำให้มีเจ้าหน้าที่เข้าไปรื้อเพดานตรงส่วนนั้น และพวกเขาก็เจอเข้ากับศพคนนอนเลือดท่วมเสียชีวิตไปราวๆ 4-5 วันแล้ว หลังจากนั้นวิญญาณดวงนี้มันก็อาฆาตเป็นอย่างมาก มันพยายามตามหาตัวตายตัวแทนให้เจอ เพื่อที่มันจะได้หลุดออกไปจากที่นี่ หลังจากที่คุณเห็นมันแล้ว ให้คุณทำตัวให้นิ่งๆเหมือนกับศพที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้เข้าไว้ มันจะพยายามมองหาคนที่หลงเข้ามาในโรงหนังแห่งนี้อยู่เป็นประจำ ไม่ต้องกลัว เพราะว่าสายตามันไม่ค่อยจะดีนัก คุณจะต้องทำตีเนียนเข้าไว้ ถ้ามันเชื่อ มันก็อาจจะกลับเข้าไปในเพดานตามเดิม กฎข้อที่ 8 ก่อนที่หนังจะจบ ให้คุณตั้งใจฟังเสียงอะไรก็ตามที่อยู่ในโรงหนังแห่งนี้ให้ดี เพราะมันจะมีอยู่เสียงเสียงหนึ่งที่คุณจะต้องคอยฟังเอาไว้ มันคือเสียงคนที่กำลังคลานอยู่ภายในโรงหนัง ถ้าเกิดว่าคุณได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นใครกำลังคลาน ให้คุณดูหนังได้ตามปกติจนกว่าหนังจะจบ หลังจากนั้นก็ให้กลับบ้านได้เลย แต่ถ้าหากว่าคุณเห็นใครบางคนกำลังคลานอยู่แล้วล่ะก็ จงรีบลุกออกจากเก้าอี้ และวิ่งออกจากโรงหนังนี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ และอย่าเพิ่งวิ่งออกไปข้างนอก ให้คุณวิ่งเข้าไปแอบในห้องน้ำชายทางฝั่งขวาของโรงหนังซะก่อน ย้ำว่าต้องเป็นห้องน้ำชายเท่านั้น เพราะว่ามันจะตามเข้าไปในห้องน้ำชายไม่ได้ ทางเราเองก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเข้าไปข้างในไม่ได้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆ ห้องน้ำหญิงมันสามารถเข้าออกได้ตามปกติ กฎทั้งหมดมีเพียงเท่านี้ ทางเราขอให้คุณสนุกกับการดูหนัง โชคดี ราตรีสวัสดิ์ หลังจากที่จอมอนิเตอร์ฉายกฎต่างๆจบผมถึงก็เหงื่อแตกไปทั้งตัวทั้งๆที่โรงหนังก็เปิดแอร์หนาวสุดๆแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมร่างกายของผมถึงได้ขับเหงื่อออกมาเยอะขนาดนี้ผมกลัวสิ่งที่จอมอนิเตอร์นี้ฉายออกมาเอามากๆนี่ผมกำลังอยู่ในโลกคนตายจริงๆหรอสมองของผมตอนนี้กำลังคิดว่ามันคือเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกกันแน่แต่ให้ย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงเช้าผมจำได้ว่ามีรถหลายร้อยคันขับเข้ามาดูหนังที่นี่แต่ผมก็สงสัยว่าทำไมตอนเย็นถึงไม่มีใครเลยล่ะเวลาที่ผมมามันก็ยังไม่ดึกมากตอนนี้สมองผมมันเริ่มประติดประต่อภาพทุกอย่างได้แล้วตั้งแต่ที่ผมก้าวเท้าเข้ามาในโรงหนังแห่งนี้ผมก็ไม่ได้เจอลูกค้าคนอื่นๆเลยและสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือผมเพิ่งจำได้ว่าพนักงานของโรงหนังแห่งนี้หน้าตาเหมือนกันหมดเลยทั้ง3คนทั้งคนขายป๊อปคอร์นคนขายตั๋วกระทั่งคนเช็คตั๋วก่อนเข้าโรงหนังทำไมก่อนหน้านี้ผมถึงไม่ทันสังเกตกันนะ บ้าเอ้ยผมจะทำยังไงดีเนี่ย และทันใดนั้นผมก็เห็นจอมอนิเตอร์กำลังเริ่มฉายหนังแล้วแต่แล้วผมกลับได้กลิ่นอะไรก็ไม่รู้ลอยมาเตะจมูกของผมมันเหม็นเน่าเอามากๆมันเหมือนกับมีกองซากศพทยอยเดินเข้ามาในโรงหนังและมันก็มีจริงๆด้วยผมเห็นฝูงผีกำลังเดินเข้ามาในโรงหนังอย่างต่อเนื่องวินาทีนั้นผมขนลุกไปทั้งตัวผมอยากจะวิ่งออกไปจากที่นี่นะตอนนี้เลยแต่ผมก็ทำไม่ได้ถ้าหากว่ากฎของที่นี่เป็นเรื่องจริงผมคงได้ตายแน่ๆแต่ตอนนี้ผมเหม็นสุดๆมันจะเหม็นไปถึงไหนเนี่ยผมทั้งเหม็นทั้งคลื่นไส้ผมอยากจะอ้วกสุดๆเลยตอนนี้แต่ผมก็ต้องเก็บอาการเอาไว้ตามที่กฎบอกไม่อย่างนั้นพวกผีในห้องมันได้หันมาสนใจผมแน่ ไม่นานจมูกของผมมันก็เริ่มปรับตัวได้กลิ่นเหม็นมันค่อยๆจางลงและหายไปวินาทีนั้นผมไม่ได้สนใจหนังที่กำลังฉายอีกต่อไปแล้วผมสนใจแค่ว่าจะต้องไม่ทำตามผิดกฎที่โรงหนังนี้บอกไว้ทันใดนั้นมันมีผีตัวหนึ่งเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าของผมผมตกใจมากอยู่ๆมันก็เดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าผมทำไมเหมือนกับว่ามันกำลังมองเช็คว่าผมใช่ผีจริงๆหรือเปล่าวินาทีนั้นผมเกิดจะกรีดร้องออกมาแล้วแต่ผมก็อดกลั้นเอาไว้ได้และพยายามทำตัวตายด้านให้เหมือนศพที่สุด ไม่นานผีตัวนี้มันก็เดินจากไปวินาทีนั้นผมโล่งอกสุดๆไม่คิดไม่ฝันว่าต้องมาเจออะไรแบบนี้ถ้าผมรอดออกไปจากที่นี่ได้ผมจะไปทำบุญ9วัดให้เลยผมไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้วจริงๆผมได้แต่ภาวนาให้หนังเรื่องนี้มันจบเร็วๆแต่มันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะหนังเรื่องนี้มันเพิ่งจะเริ่มขึ้นเอง หลังจากนั้นไม่นานผมก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีใครกำลังจ้องมาตรงที่หน้าของผมอยู่ มันไม่ใช่ความรู้สึกที่มีคนจ้องมาแค่คนเดียวแต่มันมีเป็นสิบๆคนเลยต่างหากที่กำลังจ้องมาที่ผมผมลนลานมากหัวใจเต้นรัวอย่างกับกลองยาวแต่ผมก็ไม่ได้ส่งเสียงอะไรและก็ไม่ได้เผลอทำท่าทางแปลกๆออกไปด้วยผมอึดอัดมากที่ต้องคอยเก็บอาการตรงนี้เอาไว้กลัวก็กลัวแต่ก็ต้องมาทำตามกฎบ้าๆนี่อีกถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต่อไปหัวใจผมได้วายตายแน่ หลังจากนั้นผมก็แกล้งนั่งนิ่งๆไม่กระดุกกระดิกไปไหนแต่พวกมันก็ยังไม่หยุดจ้องผมอีกผมจะทำยังไงดีหรือว่าพวกมันรู้แล้วว่าผมไม่ใช่ผีเหมือนกับพวกมันขณะที่ผมกำลังคิดฟุ้งซ่านอยู่นั้นอยู่ๆพวกมันก็เลิกสนใจผมผมเองก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่พวกมันเลิกสนใจผมก็ดีแล้ว เฮ้อผมถอนหายใจโล่งอกเบาๆผมไม่อยากจะให้พวกมันได้ยินเลย หลังจากนั้นไม่นานผมก็เหลือบเห็นผีตัวขาดครึ่งกำลังเดินเข้ามาในโรงหนังผมตกใจมากกับสิ่งที่เห็นนี่มาถึงกฎข้อที่5แล้วหรอผมพยายามตั้งสติเอาไว้ไม่ให้เผลอกรีดร้องออกมาผมเห็นมันกำลังค่อยๆเดินลงไปที่ข้างล่างพอมันเดินไปถึงมันก็ค่อยๆเดินเช็คผีที่อยู่ในโรงหนังทีละตัวทีละตัวในใจผมก็คิดว่าเอาแล้วไงถ้าเกิดมาเดินมาถึงที่นั่งของผมผมจะทำยังไงดีเนี่ยเดี๋ยวนะถ้าจำไม่ผิดกฎข้อนี้ผมจะต้องให้ป๊อปคอร์นกับผีตัวนี้นี่นาพอผมนึกขึ้นได้ผมก็รีบหยิบป๊อปคอร์นออกมาเช็คว่ามันยังเหลือเยอะหรือเปล่าปรากฏว่ายังเหลือเต็มถังเลยเพราะผมยังไม่ได้หยิบเข้าปากเลยแม้แต่อันเดียวสถานการณ์แบบนี้ใครจะไปกินลงดีนะที่ผมไม่ค่อยหิวผมเลยไม่ได้เผลอกินป๊อปคอร์นเข้าไป หลังจากนั้นผีตัวขาดครึ่งมันก็กำลังเดินตรงมาหาผมแล้วหัวใจของผมตอนนี้เต้นรัวสุดๆพอมันเดินมาถึงมันก็หันหัวขึ้นมามองหน้าผมสายตาของมันบ่งบอกว่ามันกำลังสงสัยผมเป็นอย่างมากเหมือนกับว่ามันรู้ว่าผมไม่ใช่ผีแล้ววินาทีนั้นผมรีบยื่นป๊อปคอร์นของผมให้มันทันทีเพราะผมกลัวว่ามันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกผีตัวอื่นแต่พอมันได้ป๊อปคอร์นไปแล้วสีหน้าของมันก็เปลี่ยนสายตาของมันก็เลิกจ้องเขม็งมาที่ผมแล้วหลังจากนั้นมันก็เดินจากผมไปแล้วก็เดินไปเช็คคนอื่นต่อผมดีใจจนแทบน้ำตาไหลที่ผมรอดมาได้ถ้าเกิดว่ามันไม่ยอมรับป๊อปคอร์นของผมแล้วล่ะก็ผมไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นหนังเรื่องนี้มันก็กำลังเล่นไปถึงช่วงกลางๆของเรื่องแล้วผมแอบรู้สึกดีใจเล็กน้อยที่ผมรอดมาได้ครึ่งทางแล้วทันใดนั้นผมเหลือบไปเห็นชายร่างสูงใหญ่แต่ไม่มีหน้ากำลังเดินเข้ามายืนอยู่ข้างบนสุดของโรงหนังเขายืนมองอยู่ข้างบนนั้นไม่ได้ขยับไปไหนแต่ผมก็พอจะเดาได้ว่านี่จะต้องเป็นกฎข้อที่7แน่ผมไม่รอช้าผมรีบลุกออกจากเก้าอี้และเดินตรงไปหาชายคนนั้นระหว่างที่ผมกำลังเดินไปผมก็ไม่ลืมที่จะไม่หันไปมองหน้าของชายคนนี้พอผมมาถึงผมก็ได้ควักเศษเงินในกระเป๋าให้เขาไป50 บาทพอเขาได้ไปแล้วจู่ๆเขาก็พูดว่า ผมตกใจมากเมื่อกี้ผมเกิดกรีดร้องออกมาแล้วดีนะที่ผมเอามืออุดปากไว้ได้ทันในกฎไม่เห็นบอกเลยว่าจะมีแบบนี้นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยบ้าเอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะหลังจากที่ผมตั้งสติได้ผมก็รีบเดินกลับไปนั่งประจำที่ตามเดิมตอนนี้ตัวผมทั้งสั่นทั้งขนลุกเป็นอย่างมากเมื่อไหร่หนังเรื่องนี้มันจะจบสักที หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปสักพักผมไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วทำไมหนังเรื่องนี้มันยังไม่จบสักทีผมรู้สึกได้ว่าผมนั่งอยู่ในนี้มา 3-4 ชั่วโมงแล้วนี่มันไม่ปกติแล้วแน่ๆทันใดนั้นผมเหลือบไปเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้ห้อยหัวลงมาจากเพดานผมตกใจมากกับสิ่งที่เห็นภาพตรงหน้าของผมตอนนี้มันดูสยองเหลือเกินผมจะทนไม่ไหวแล้วนะแต่ผมก็ต้องกั้นใจตั้งสติเอาไว้ให้ได้ถ้าเกิดว่าผมอยากจะมีชีวิตรอดออกไปจากที่นี่ดูเหมือนว่าผีตัวที่ห้อยหัวลงมานั้นมันกำลังมองซ้ายมองขวาตามหาใครบางคนอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะกำลังมองหาใครสักคนที่หลงเข้ามาอยู่ในที่แห่งนี้แต่จะมีใครได้ล่ะนอกจากผมเนี่ยมันต้องกำลังมองหาผมอยู่แน่ๆผมปากสั่นตัวสั่นไปทั้งตัวแต่ก็ต้องประคับประคองท่าทางของผมเอาไว้ให้เหมือนกับผีตัวอื่นให้ได้มากที่สุดผมพยายามนั่งนิ่งๆไม่ขยับเขยื้อนไปไหนสายตาของผมก็พยายามมองไปที่หน้าจอของโรงหนังแบบไม่ละสายตาถึงผมจะพูดแบบนั้นแต่หางตาของผมมันก็โฟกัสไปที่ผีตัวนั้นอยู่ตลอดไม่นานมันก็ดูเหมือนจะเชื่อแล้วว่าผมเป็นผีจริงๆอยู่ๆมันก็หายกลับเข้าเพดานไป ผมโล่งอกสุดๆที่มันหายไปได้สักที ยังเหลือกฎอีกหนึ่งข้อที่ผมจะต้องทำตาม ดูเหมือนว่าข้อสุดท้ายจะเป็นข้อที่ยากที่สุดแล้ว ผมจะต้องตั้งสติเอาไว้ให้ดี ไม่งั้นผมได้ตายแน่ หลังจากนั้นไม่นานหนังมันก็เล่นจนมาถึงท้ายเรื่องแล้ว ทันใดนั้น ผมรู้สึกได้ว่าผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังคลานอยู่ข้างหลัง ผมเลยรีบหันไปดู แต่ผมกลับไม่เจอใครอยู่ข้างหลังผมเลย ผมรู้ได้ทันทีว่ากฎข้อสุดท้ายมันกำลังมาแล้ว สายตาของผมรีบกวาดไปมองรอบๆของโรงหนังทันที แต่แม้ว่าผมจะพยายามมองหาที่มาของเสียงสักเท่าไหร่ ผมก็หาไม่เจอ ทันใดนั้น ผมเหลือบไปเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้คลานออกมาจากหน้าจอมอนิเตอร์ ผมตกใจมากกับสิ่งที่เห็น เพราะมันคือผีคลานตามที่กฎบอก ผมไม่รอช้า ผมรีบลุกออกจากเก้าอี้แล้ววิ่งออกจากโรงหนังทันที พอออกมาได้แล้ว ผมก็รีบตรงไปที่ห้องน้ำด้านขวาทันที ผมสังเกตเห็นว่ามันกำลังวิ่งตามผมมาอยู่ข้างหลัง แต่ผมก็ไม่ได้สนใจ ผมรีบโกยเท้าสุดแรงเกิด พอผมเข้ามาในห้องน้ำชายได้แล้ว ดูเหมือนว่ามันก็ตามผมมาติดๆเหมือนกัน ผมเห็นมันยืนอยู่ที่หน้าห้องน้ำแต่ว่ามันไม่สามารถเข้ามาข้างในห้องน้ำได้ตามที่กฎบอก ผมเลยตัดสินใจเข้าไปหลบในห้องน้ำก่อน เพื่อมันจะได้หายไปเร็วๆ หลังจากนั้นผมก็เข้าไปหลบอยู่ในห้องน้ำนานมาก ผมไม่รู้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว แต่ผมคิดว่ามันน่าจะไปแล้วล่ะ ผมเลยเปิดประตูห้องน้ำออกมาดู ผมก็ไม่เห็นมันอย่างที่คาดการณ์จริงๆด้วย ผมเลยรีบเดินไปที่หน้าห้องน้ำ มองซ้ายมองขวาเช็คให้แน่ใจ พอผมมองมาทางขวา ผมกลับเจอโปสเตอร์ที่น่าสนใจเข้า มันเป็นโปสเตอร์ที่บอกให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามกันด้วย หลังจากนั้นผมก็คิดว่าผมจะต้องรีบออกจากที่นี่แล้ว ผมเลยออกแรงวิ่งสุดแรงเกิดตรงไปที่ประตูทางออก ทันใดนั้น ผมเห็นไอ้ผีคลานเมื่อตะกี้วิ่งออกมาจากห้องน้ำหญิง และมันก็กำลังวิ่งตามผมมาติดๆ ผมกลัวมาก แต่ผมก็ต้องรีบวิ่งไปที่ประตูทางออกให้เร็วที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ พอผมวิ่งออกมาจากโรงหนังได้แล้ว ผมก็รีบหันไปดูว่ามันยังตามมาหรือเปล่า ปรากฏว่ามันยังตามมาอยู่ ผมเลยรีบกระโดดขึ้นคร่อมมอไซค์และขับออกไปจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด แต่ก็ดูเหมือนว่ามันจะยังไม่หยุดตาม ผมเลยบิดมอไซค์สุดปอกเพื่อหวังว่ามันจะตามมาไม่ทัน พอผมขับมาสักพัก ผมก็เห็นร้าน KFC ที่สวยเอามากๆ ใครที่ยังไม่ได้ดูกฎการทำงาน KFC กะดึก ก็อย่าลืมไปดูกันด้วย หลังจากนั้นผมก็ขับหนีไปสักพัก ผมคิดว่าผมน่าจะรอดแล้ว เลยหยุดรถหันไปดู ผมก็ไม่เห็นมันแล้วจริงๆด้วย แต่พอผมหันกลับมาเท่านั้นแหละ ถ้าทุกคนชอบเรื่องกฎหลอน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วย และถ้าเกิดอยากให้ผมทำกฎหลอนเรื่องอะไรอีก ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ ผมจะเอาคอมเมนต์ของทุกคนไปแปะโหวตที่หน้าชุมชน สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์